สวัสดีค่ะ หยิบหนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เปิดไปหน้าที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ หน่วยที่ เจ็ด ฉันมีมารยาทดีเรื่องที่ สี่ การเดินให้เรียบร้อย Unit seven I have good manner Lesson four Walking properly ให้เด็กๆดูภาพน้องก้องและเพื่อนๆนะคะ เดินทางไกลจากโรงเรียนไปวัดระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร แล้วเขียนเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมที่หลักกิโลเมตร โดยนับลดครั้งละ สอง ให้ถูกต้อง subtract by two นะคะ การนับลดก็คือการนำจำนวนที่เราตั้งไว้คือ สอง นะคะ มาลบออกจากจำนวนเริ่มต้นค่ะ จำนวนเริ่มต้นคือเลข ห้าสิบ ตรงนี้นะคะ และเราจะมานับลดครั้งละ สอง กันนะคะ คุณครูมีจำนวนเส้นตารางให้วิธีการนับลดนะคะ เราเริ่มจาก ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ห้าสิบ ตรงนี้นะคะ เราคือ ห้าสิบ คือจำนวนต้นนะคะ จำนวนเริ่มต้นเราก็นับไปนะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้จาก ห้าสิบ มาอีก สอง นะคะ คือ สี่สิบแปด เราเติม สี่สิบแปด ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ และจำนวนเริ่มต้นคือ สี่สิบแปด และเรานับลดไปอีก สอง นะคะ ก็เริ่มต้นจาก สี่สิบแปด มานับมา หนึ่ง แล้วก็ สอง ตรงนี้ก็จะเป็นเลข สี่สิบหก เขามีให้เราแล้วใช่ไหมคะ เอาต่อไปเรามาดูด้านล่างนะคะ จาก สี่สิบหก เป็นจำนวนเริ่มต้น เรานับลดไปอีก สอง หนึ่ง สอง ก็คือ สี่สิบสี่ เราเติม สี่สิบสี่ ตรงนี้ค่ะ จำนวนเริ่มต้นคือ สี่สิบสี่ นับไปอีก สอง นะคะ นับลดนะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้คือ สี่สิบสอง เราใส่ตรงนี้ สี่สิบสอง นะคะ จาก สี่สิบสอง ที่เราได้นะคะ ตรงนี้เราก็นับลดไปอีก สอง นะคะ หนึ่ง นะคะ แล้วก็มา สอง คือ สี่สิบ ตรงนี้เราเติมเลข สี่สิบ ตรงนี้นะคะ เลข สี่สิบ คือจำนวนเริ่มต้น เรานับลดไปอีก สอง นะคะ หนึ่ง สอง ก็คือ สามสิบแปด เขามีให้เราแล้วนะคะ จาก สามสิบแปด คือจำนวนเริ่มต้นเราก็นับไปอีก หนึ่ง สอง นะคะ เลขตรงนี้ก็คือเลข สามสิบหก จาก สามสิบหก เป็นจำนวนเริ่มต้น นับลดไปอีก สอง ค่ะ หนึ่ง สอง ตรงนี้ก็จะได้เลข สามสิบสี่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นจำนวนเริ่มต้น แล้วเราก็นับถอยหลังไปอีกนะคะ นับลดค่ะ หนึ่ง สอง ก็จะเป็นเลข สามสิบสอง เราก็มาเติมตรงนี้นะคะ สามสิบสอง เป็นจำนวนเริ่มต้น เราก็นับถอยหลังไปอีกนะคะ นับลดค่ะ หนึ่ง สอง ก็จะได้ สามสิบ เราใส่ สามสิบ ตรงนี้ สามสิบ นะคะ เป็นจำนวนเริ่มต้น เราก็นับลดอีก สอง หนึ่ง สอง ก็จะได้ ยี่สิบแปด เห็นไหมคะ ตรงกันเลย จาก ยี่สิบแปด เป็นจำนวนเริ่มต้น เราก็นับลดไปอีก สอง หนึ่ง สอง ก็คือ ยี่สิบหก เราก็ใส่ ยี่สิบหก ตรงนี้ ยี่สิบหก เป็นจำนวนเริ่มต้นนะคะ นับลดอีก สอง หนึ่ง สอง ก็คือ ยี่สิบสี่ เราใส่ ยี่สิบสี่ ตรงนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ เป็นจำนวนเริ่มต้น เรานับลดอีก สอง นะคะ หนึ่ง สอง ก็คือ เราใส่ ยี่สิบสอง ตรงนี้นะคะ ยี่สิบสอง เป็นจำนวนเริ่มต้นนะคะ ยี่สิบสอง เรานับลดไปอีก สอง นะคะ หนึ่ง สอง ก็จะได้ ยี่สิบ เราเติมเลข ยี่สิบ ตรงนี้ค่ะ ยี่สิบ เป็นจำนวนเริ่มต้น เรานับลดไปอีก สอง หนึ่ง สอง ก็จะได้ สิบแปด ตรงนี้ สิบแปด เป็นจำนวนเริ่มต้น เรานับลดไปอีก สอง หนึ่ง สอง เราก็จะได้ สิบหก ตรงนี้นะคะ สิบหก เป็นจำนวนเริ่มต้น เราก็นับถอยหลังไปอีก สอง หนึ่ง นะคะ สอง เราก็จะได้ สิบสี่ เราเติม สิบสี่ ตรงนี้ค่ะ จาก สิบสี่ นับลดไปอีก สอง หนึ่ง สอง เราก็จะได้ สิบสอง ตรงนี้นะคะ สิบสอง นับลดไปอีก สอง หนึ่ง สอง เราก็จะได้ สิบ เติม สิบ ตรงนี้ค่ะ สิบ เป็นจำนวนเริ่มต้นนับลดอีก สอง หนึ่ง สอง เราก็จะได้ แปด เติม แปด ตรงนี้นะคะ แปด เป็นจำนวนเริ่มต้น เราก็นับลดไปอีก สอง หนึ่ง สอง เราก็จะได้ หก เติม หก ตรงนี้ค่ะ หก เป็นจำนวนเริ่มต้นนะคะ เราก็นับถอยหลังไปอีก สอง นะคะ หนึ่ง สอง เราก็จะได้เลข สี่ นะคะ เราก็มาเติมตรงนี้นะคะ เลข สี่ และเลข สี่ เป็นจำนวนเริ่มต้น เราก็นับถอยหลังไปอีก สอง นับลดนะคะ เราก็จะได้ สอง ตรงนี้นะคะ ก็จะตรงกับจำนวนตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ทักษะการเรียงลำดับเลขแล้วก็นับเลขลดทีละสองนะคะ สวัสดีค่ะ